บริษัททัวร์ที่จะต้องการเสนอรายการทัวร์ท่องเที่ยวนะคะ เข้าไปในโครงการทัวร์เที่ยวไทยนะคะ มีเงื่อนไขมีนโยบายออกมาแล้วนะคะ คนไหนสนใจไปดูกันเลยค่ะ ในรายละเอียดของคลิปนี้ก็คือผู้ประกอบการก็คือบริษัททัวร์ที่จะเข้าร่วมโครงการนะคะ ต้องเป็นบริษัททัวร์ที่จดทะเบียนก่อนวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกสามนะคะ แล้วก็ในระยะเวลาที่เข้าร่วมโครงการนี้ใบอนุญาตจะต้องไม่หมดอายุด้วยเขาจะไม่รับนะคะอย่างที่สองอย่างที่ทราบกันนะว่าสิทธิ์ทั้งหมดนี่คือหนึ่งล้านสิทธิ์นะคะ แต่ทางรัฐบาลทททให้อนุญาตให้หนึ่งบริษัทนะคะมีสิทธิ์ในการที่จะรับนักท่องเที่ยวนะคะคือ หนึ่งพัน คนเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งบริษัท หนึ่งพัน คนแล้วโปรแกรมทัวร์รายการท่องเที่ยวที่จะเสนอเข้าไปในให้กับทททนะคะก็คือหนึ่งบริษัทสามารถเสนอได้ถึงสิบห้าโปรแกรมด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการเสนอโปรแกรมต่างๆเดี๋ยวแจงจะมาคุยให้ฟังรายละเอียดอีกทีหนึ่งว่ารายละเอียดในการที่จะเสนอโปรแกรมนะจะต้องมีข้อควรระวังบางอย่างอะไรบ้างนะคะเงื่อนไขต่อไปก็คืออย่างที่บอกกันแล้วนะคะว่าการท่องเที่ยวเวลากำหนดในกำหนดวันในการเดินทางเนี่ยต้องเป็นวันธรรมดาเท่านั้นก็คือพฤหัสถึงอาทิตย์นะคะแล้วห้ามคาบเกี่ยวศุกร์เสาร์อาทิตย์ด้วยคำว่าห้ามคาบเกี่ยวนี่นะคือสมมุติคุณจัดสามวันสองคืนหรือห้าวันสี่คืนสมมุตินะคะมันไปคาบเกี่ยวกับวันศุกร์และวันเสาร์อย่างเงี้ยไม่ได้แต่ถ้าวันสุดท้ายของแพ็กเกจมันไปคาบเกี่ยวเป็นวันอาทิตย์อย่างเงี้ยถือว่าได้นะคะเดี๋ยวต่อไปคลิปคลิปหน้าแจงจะมาลงรายละเอียดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นแยกแยกออกไปว่าในการอธิบายเรื่องการคาบเกี่ยวของในการจัดทัวร์เนี่ยเป็นอย่างไรนะคะส่วนในคลิปนี้ก็เป็นในแง่ของเชิงลึกมากขึ้นของผู้ประกอบการเนี่ยต้องทำอะไรบ้างแล้วก็มาถึงส่วนสำคัญนะคะในส่วนของรายการที่จะเสนอเป็นในส่วนของการเสนอรายการนำเที่ยวนะคะหนึ่งบริษัทสามารถเสนอรายการนำเที่ยวได้สิบห้าเส้นทางไปลงทะเบียนนะคะกับเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ทัวร์เที่ยวไทย ดอทไทย นะคะอันนี้เป็นเว็บไซต์ใหม่ที่ทางททเขาตั้งขึ้นมาเฉพาะโครงการนี้โดยเฉพาะนะคะแต่ตอนนี้ยังเปิดใช้งานไม่ได้นะคะวันที่จะเปิดให้ลงทะเบียนเดี๋ยวแจงจะเข้ามาพูดแจงจะเข้ามาพูดให้อีกทีนึงแล้วก่อนวันที่จะเปิดให้ลงทะเบียนแจงจะออกคลิปมาเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้ทราบก่อนล่วงหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะทีนี้ในส่วนของโปรแกรมทัวร์ที่จะ เสนอเข้าไปทางททได้แจ้งมาแล้วเป็นแนวทางนะคะให้สิบห้าโปรแกรมต่อหนึ่งบริษัททัวร์แล้วพอเสนอเข้าไปแล้วได้รับการเลือกแล้วเนี่ยนะคะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงรายการได้นะคะในในโปรแกรมนั้นๆนะคะแต่ถ้าคุณจะถอดถอนออกมาแล้วใส่โปรแกรมไปใหม่ได้แต่ไม่ไม่อนุญาตให้ เปลี่ยนแปลงรายการหลังจากที่เสนอแล้วได้รับการอนุมัติแล้วนะคะคืออีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือแต่ละโปรแกรมทัวร์จะต้องแจ้งไปให้กับทาง ทททรับทราบเลยนะคะอย่างละเอียดเลยนะคะว่าโปรแกรมนี้ไปเที่ยวที่ไหนบ้างรับประทานอาหารที่ไหนบ้างนะคะส่วนราคาทัวร์เนี่ยทางทางททอนุญาตให้ทางบริษัททัวร์เป็นคนกำหนดราคาเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วแต่ว่าเราจะกำหนดราคาของเราเท่าไหร่สามวันสองคืนสี่คืนอ่าสี่วันสามคืนแล้วแต่แต่ก็เป็นไปตามเงื่อนไขก็คือรัฐช่วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นและไม่เกิน ห้าพัน บาทนะคะส่วนรายละเอียดตั้งแต่หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยทางทททจะออกมานโยบายเชิงลึกมากขึ้นเพราะว่าอันนี้เป็นต้องบอกว่าเป็นโครงการใหม่นะคะแล้วก็มีมีบริษัททัวร์เข้ามาเราต้องซื้อทุกอย่างผ่านบริษัททัวร์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการเองก็ต้องมีขบวนการค่อนข้างที่จะมีขั้นตอนนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นก็ติดตามช่อง Sarunya พา inspire เอาไว้นะคะจะมาอัปเดตให้แบบทันการนะคะจะได้ไม่พลาดลูกค้าของทุกๆคนนะคะลูกค้าประชาชนทั่วไปต้องไปเลือกซื้อทัวร์จาก หน้าเว็บไซต์ของทททเท่านั้นก็คือตอนนี้ไม่ใช่หน้าเว็บไซต์ทททแล้วจะเป็นหน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทัวร์เที่ยวไทย ดอท ไทย นะคะเพราะฉะนั้นจำตัวเว็บไซต์นี้เอาไว้แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดนะคะเดี๋ยวก่อนน่าจะเปิดมาเร็วๆนี้แล้วถ้าโครงการนี้ถ้าเว็บไซต์นี้เปิดเมื่อไหร่นะคะแล้วให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่แจงจะมาอัปเดตให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้นะคะเพื่อที่จะไม่พลาดกับรายละเอียดแบบนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย